อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวาก็จะมีสูตรแนะนำการสครับสิวเสี้ยนจากข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เลือกข้าวโอ๊ตก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบยี่ห้อนี้เลย แมคคาเรต นะคะ เป็น Instant Oat นะคะ แบบนี้แบบละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีการทำสครับจากข้าวโอ๊ตนี่แหละค่ะ ประมาณ สาม สูตรที่จะมาแนะนำกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เราก็จะเอาข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะ แมคคาเรต ตะกี้บอกไว้นะคะ แบบเป็นละเอียดนิดนึงนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราแค่สครับในส่วนของสิวเสี้ยนเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยลงไปเลยจ้า นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กล้วยหอม บานาน่า นะคะ เอาเป็นลูกหนึ่งหรือว่าจะเป็นครึ่งลูกอะไรก็ได้คือแล้ว แล้วแต่เราเลยอะค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็บี้กล้วยนี่นะคะ บี้กล้วยกับข้าวโอ๊ตนะคะ บี้กล้วยลงไปเลยค่ะ ผสมกับข้าวโอ๊ตเมื่อสักครู่นี้ที่เรา ที่เราใส่ไปนะคะ ผสมกันผสมกัน แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ตามด้วย นมนะคะ นมจืดนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ คือแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ก็ เทนมลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ใส่นมลงไปแล้วนะคะ เราก็บี้ผสมเลยค่ะ มิกซ์นะคะ คือคนให้มันเข้ากันเลย นี่นะคะ บดนี้ให้มันเข้ากันเลยค่ะ ทำได้นะคะ ไม่ยากเลย นี่ผสมแบบนี้เลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่ง นี่นะคะ หน้าตาวิธีที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เบกกิ้งโซดา น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่สามกันนะคะ ไปกันเลย เอาละค่ะ มาสูตรที่สามแล้วนะคะ ก็คือจะได้แก่ข้าวโอ๊ตเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ หาซื้อง่ายตามเซเว่นทั่วไปได้เลย แล้วก็ น้ำเปล่าจ้า อ่ะ เดี๋ยวผสมให้ดูอีกทีนะคะ ขั้นที่สามแล้วนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ ตักข้าวโอ๊ตเลยค่ะ โอเค นี่นะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย หนึ่งช้อนโต๊ะเท่าวัน หรือว่าจะกะเอาที่แบบตัวเองชอบก็ได้ อันนี้คือไม่ว่ากันจ้ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ นางเอกของเราด้วยอีกท่านหนึ่ง ก็บีบน้ำผึ้งลงไปเลยจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ ครึ่งช้อนคือแล้วแต่เราเลย เราก็คนผสมกันไป อาจจะหนืดๆหน่อยนะคะ อ่ะ ใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะใส่น้ำเปล่าแบบไม่ต้องเยอะนะ นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะโอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค วันนี้มีทั้งหมด สาม สูตร เดี๋ยวว่าเลือกมาสักสูตรหนึ่งแล้วกันนะคะ เอ่อ ขออนุญาตเลือกเป็นในส่วนของข้าวโอ๊ต กล้วยหอม แล้วก็นมแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวสครับให้ดูเลย ก็คือจะบอกว่า เนี่ย จมูกก็จะมีจุดเส้นอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค สครับเลยค่ะ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือล้างมือให้สะอาดเลย แล้วก็สครับ บริเวณที่เป็น เอ่อ ในส่วนของสิวเซียนนะคะ สครับเบาๆค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องผิวหน้ามันก็ต้องอ่อนโยนนะคะ สครับไปเลยอย่างนี้นะ ทำเบาๆมันก็สิวเซียนก็จะขึ้นเนาะ บริเวณพวกจมูกอะไรอย่างเงี้ย จมูกเอย เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะมีสิวเซียนด้วย ไม่รู้ใครมีหรือเปล่า แต่ว่าก็แบบจะมีสิวเซียนด้วยตรงนี้นะ ก็ขัดไปวนไปเบาๆแบบนี้นะคะ นี่เลย ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางทีตรงคางอ่ะ มันก็จะมีสิวเซียนด้วยตรงนี้ค่ะ บางทีมันก็จะมีสิวเซียน อ่าโอเคขัดประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อขัดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็ ค่อยไปเอ่อ ล้างออก เนาะ คุณสมบัติของข้าวโอ๊ตอะค่ะ มีเยอะเหมือนกัน รักษาสิวเอยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ทำให้รูขุมขนสะอาดนะคะ แล้วก็พวกลดผดผื่นอะไรอย่างเงี้ย คนที่เป็นสิวแบบก็คือ ควรใช้อะคือน่าใช้อะค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวหลังสครับผิวมันก็จะนุ่มๆ นุ่มด้วยนะคะคุณผู้ชม มันก็จะนุ่มๆ มันไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบแห้งอะไรเงี้ย มันจะนุ่มมาก ขัดไปเลยค่ะ อาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่แบบเรามีเวลาเราก็ ทำเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ล้างก่อนนะคะ โอเค อันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบเนียนอะรู้สึกว่าแบบมันนุ่มๆด้วยที่จมูกแล้วมันก็เนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ยังไงก็ลองฝากไปทำตามกันดูนะคะ ทั้งสามสูตรที่ให้ไว้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องโซเฟียมาแล้ว channel ด้วยนะคะ สวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ